สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับผม สวัสดีกับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เป็นหลัก อ่า ไม่ใช่หลักดินะครับ เป็นชุดนอกรอบเด่นล่าง เด่นล่างวิ่งล่างนะครับ ชุดนอกรอบนะครับ ผมพัฒนาปรับปรุงมานะครับ จากงวดที่แล้วเข้าจริงนะครับ หนึ่ง เม็ดเดียวตัวเดียวนะครับ ออก หนึ่งศูนย์ นะครับ ดูว่าจะชนตัวไหนจะมาหรือไม่นะครับ เป็นงวดที่สองนะครับที่ชนตัวเดียวแล้วมา งวดก่อนก็ชน สาม ก็ออก ศูนย์สาม มางวดล่าสุดนะครับ ชนเลขหนึ่ง ออก หนึ่งศูนย์ อืม มานะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมขอย้ำคำเตือนกันอีกครั้งนะครับ ขอพูดคำเตือนกันอีกครั้ง บางคนก็ไม่ได้อ่านเนาะ ผมขอพูดด้วยกันนะครับ ว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิง หรือให้รับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณ โดยใช้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังมาคำนวณหาสูตรและนำมาวิเคราะห์กันอีกครั้ง การคำนวณนะครับสูตรต่างๆ และการวิเคราะห์นะครับ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วย และที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทเนาะ อ่า เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาคำนวณสูตรให้ดูนะครับ ก่อนอื่นไปรัน รันผลกันก่อน รันผลกันก่อนนะครับ แล้วนะครับ อันนี้นะครับ เป็น น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ ของล่างนะครับ ของเลขท้ายสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปเทียบกับชุดปักหลักตรงๆ ซึ่งเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมสรุปให้ เรามาดูกันนะครับ ผลนะ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ โบ๊ะบะกันเลยนะครับผม มาเลขหนึ่ง ชนตัวเดียวมาตัวเดียวทุกท่านเลย ผมก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับ มันอยู่ในตัวรองของผมนะครับ งวดเมื่อกี้เราก็เทียบก็เข้านะครับ ไม่ได้ขอให้เดินทุกงวดนะครับ แต่ขอให้เดินเยอะที่สุดนะครับ ขอให้ ขอให้เป็นผลดีเอาง่ายๆนะครับ ขอให้เป็นผลดี มีสมาชิกนะครับ คนหนึ่งนะครับผมก็อ่านแล้วผมก็จะเอามาชี้แจงด้วยนะครับเพราะว่า ก็บอกว่านะครับใช้ปากกาเข้มๆหน่อย มันอันนี้มันสีแดงกับสี ดำกับน้ำเงินเลยนะครับมันไม่มีเข้มกว่านี้เลยนะครับ อันนี้เข้มสุดเลยแหละสำหรับผม นะครับนี่มันคือแม่สีเลยนะครับสีดำ กับสีแดงอย่างเงี้ย แล้วก็กระดาษก็สีขาวมันน่าจะเข้มแล้วนะครับน่าจะเข้มสุดแล้วนะครับและผมเขียนเสร็จผมก็จะซูมให้แบบนี้ นี่ นี่ นะครับถ้าเราซูมใหญ่ๆเลยเนี่ย พอเราเลื่อนไปเลื่อนมาเงี้ยตาลายไหมครับมันตาลายนะครับ มันจะตาลายเอาเอาที่มันพอดีนะครับเราอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ สองศูนย์นี้จะเดินต่อหรือไม่เดี๋ยวเรามาชมกัน ก่อนอื่นนะครับผมเขียนให้ก่อน อืม สูตรที่ปรับปรุงเนี่ยเดินนะครับเดินดี มา สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งก่อน เรามาดูกันนะสูตรที่หนึ่งสูตรก็คือหน่วยบนบวกหน่วยบนนะครับหน่วยบนงวดที่แล้ว หน่วยบนงวดที่แล้ว เลขแปด แปด บวก แปด หน่วยบนบวกหน่วยบน บวก สิบล่างนะครับหนึ่ง บวกสิบล่าง หนึ่ง นะครับ บวกกันครับผม แปดบวกแปดเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปด นะครับ เอาผมเอาเฉพาะเลขหน่วยเลยนะมันจะได้ง่ายๆนะครับ แปดนะครับ บวก ได้เลขแปดนะครับนำเลขแปดมาบวกกับเลขคงที่นะครับ แปด บวกเจ็ด นะครับ เท่ากับ สิบห้าเอาเฉพาะเลขห้ามาครับ ห้าบวกกับเลขคงที่ คือเลขหก นะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดเอาเฉพาะเลขหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่งบวกกับเลขคงที่ คือเลขสองนะครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม นะครับ ตัวนี้ครับห้าหนึ่งสาม ได้เลยครับสูตรที่หนึ่ง ห้าหนึ่งสามครับ อืม อ่านะครับ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสาม มาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองจะเป็นเด่นสี่ตัวนะครับ จะเป็นเด่นสี่ตัวดูนะ สูตรที่สองนะครับ สูตรการคำนวณมีดังนี้ สิบบนนะครับ มันออกเลขมันออกหนึ่งแปดเนาะสิบบน ก็คือเลขหนึ่ง หนึ่ง บวกสิบบนนะครับ บวกหนึ่ง นะครับ บวกสิบล่าง สิบล่างก็คือหนึ่งบวก สิบล่าง ก็คือหนึ่ง นะครับหนึ่งบวกกันสี่ครั้งครับได้เลขสี่ นะครับ เอาเลขสี่นะครับบวกกับเลขคงที่นะครับ สี่บวกหนึ่ง นะครับ เท่ากับ ห้าครับ ห้าบวกเลขคงที่ครับเลขแปด ห้าบวกแปดเป็นสิบสามไม่เฉพาะเลขสามมาครับ สามบวกเลขคงที่ สาม นะครับ สามบวกสามครับ เป็นหก หกบวกเลขคงที่ครับ เลขหนึ่ง หกบวกหนึ่งครับเป็นเจ็ดนะครับ ห้า สาม หก เจ็ด นะครับ ได้เลยครับเด่นสูตรที่สอง เอ้ยนะครับมาแล้วมาแล้วเริ่มตรงเริ่มตรงจะตรงกี่ตัว ห้า สาม หกและ เจ็ด สองสูตร ชนตัวไหนมาดูกัน ตัวแรกเลขห้าครับ ตัวที่สอง หนึ่งมีไหมไม่มี สามครับ ชนห้ากับสาม ชนห้ากับสาม ผมจะยังไม่วงกลมนะครับผมจะวงกลมในกรณีที่สูตรไหนเข้าตัวไหนเข้ากี่ตัว สูตรไหนเข้าตัวไหนเข้ากี่ตัวนะครับ ห้ากับสามนะครับมาหนึ่งตัวถ้าไม่มานะครับ แบบนี้ นอกรอบชุดนอกรอบนะครับถ้าไม่มาผมจะเขียนไว้แบบนี้ เหมือนเหมือนชุดนี้เห็นไหมครับผมบอกว่าถ้าหนึ่งไม่มามันจะออกพวกนี้แต่ถ้าคือหนึ่งมาก็คือจบนะครับคือหนึ่งมาคือจบงวดที่แล้วเอาพวกนี้ไปประกบกับ แต้มครับหนึ่งแต้มเออนะครับดูนะถ้าสมมุติห้ากับสามไม่มามันจะออก ห้ากับสามไม่มาและสองสูตรนี้เข้านะครับเขาเรียกว่าชุดนอกรอบสำหรับผมนะเออมาดูนะครับ มันจะเป็นพวกนี้ ก็จะไล่ดูนะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง มีแค่สี่ตัวครับ ใช่ไหมผมพูดถูกไหมเพราะทำไมได้แค่สี่ตัวประวัติที่ผ่านมานี่ครับ สองสูตรนี้ชนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชนกัน คือเก้ากับศูนย์ไอ้เก้ากับหนึ่ง ผล ที่ออกคือสามศูนย์ไม่มีเลยเก้ากับหนึ่งแต่นะครับ ไปเข้าในชุด นอกรอบ แบบนี้ครับกรณีเดียวกันผมกันให้ นะครับ นี่เห็นไหมออกสามศูนย์เลย จะมีแค่สี่ตัวถ้า มันมีองค์ประกอบสองอย่างนะครับสองศูนย์นี้เดินและ ห้ากับสามไม่มา ถ้าห้ากับสามไม่มาและสองศูนย์เดิน หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับมีแค่นี้ครับตรงๆครับ มีแค่สี่คู่ตรงหรือสองคู่ ไปกับ หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เทียบแต้มนะครับเทียบแต้มให้ดูเลย นะครับเทียบแต้ม เอาง่ายๆครับ ไม่ต้องมาก็ได้ห้ากับสาม <laughs> นี่มีแค่สองคู่เนี่ยนะครับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเทียบแต้มครับ ชอบมีหลายคนชอบหนึ่งเจ็ดอยู่นะครับ นะ แต้มครับ สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสาม เข้าแต้มหมดเลยครับ เข้าแต้มเจ็ด เห็นไหมหกหนึ่งหนึ่งหกคือแต้มเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคือแต้มแปด นะครับมีหมดเลยครับแต้มเจ็ดแปดเข้าแต้มด้วยนะครับแต่ถ้าห้ากับสามมาตัวไหนจะเข้าแต้มผมจะรูดให้ดูนะครับผมจะรูดให้ดู ให้มันจบเลยเป็นชุดนอกรอบครับ นี่ มันจะได้เข้าใจไปทีละชุดนะครับ จะรูดให้ดูเลย เขียนไม่ยากแต่มันจะเป็นชุดไปกลับนะครับเดี๋ยวผมจะไปเทียบกับสองตัวปักหลักให้ง่ายๆสูตรไหนมีห้าสูตรไหนมีสามที่แน่ๆเลขดับ ดับสามดับห้า สิบกับหน่วยตอนนี้นะครับถ้าสามกับห้านั้นดับไม่อยู่คือที่แน่นอนเลยจัดเลยนะครับงวดนี้นะครับผมให้น้ำหนักในส่วนของเลขดับน้อยมากสำหรับผมนะ สำหรับผมผมคิดว่ามันอาจจะหลุด เลขดับหลักอาจจะหลุด แต่ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าให้ ความคิดของผมเนี่ยไปทำลายความมั่นใจนะครับของเรานะครับชอบก็ชอบไปไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ห้าศูนย์ครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ต่อไป สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าถ้าเทียบแต้มครับ แต้มห้าไม่มี นะครับแต้มหก แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มเก้า แต้มศูนย์ไม่มีแต้มหนึ่งไม่มี แต้มสองไม่มี แต้มสามมี แต้มสี่ แต้มสามแต้มสี่นี่ ตัวสุดท้ายเลยนะครับงวดที่แล้วออกแต้มตัวแรกคือแต้มหนึ่งตัวแรกนะครับงวดนี้แต้มสี่เป็นตัวแรกและตัวสุดท้ายคือแต้มสาม นะครับนะ นี่คือแต้มสาม แต้มสี่แต้มห้าไม่มีแต้มหก เจ็ดแปด เก้า แต้มศูนย์ หนึ่ง สองไม่มี มีแค่นี้ครับ ไปกลับนะอันนี้คือไปกลับชุดนอกรอบไปกลับ นะครับชุดนอกรอบประกบแต้มมีดังนี้มีแค่นี้นะครับ ผมจะเอามานะครับนี่ดูดีๆ เอามาใส่ตัวนี้ครับทุกคน นี่ เอาชอบเอาจริงผมชอบมากเลยนะงวดนี้สามเนี่ย นะครับ ผมชอบจริงๆสามส่วนตัวนะครับนี่ เอามาใส่ตัวนี้ ชุดปักหลัก ห้าสาม ไม่มีสามห้านะครับ นี่ที่ชน ห้าสาม ห้าสาม ไม่มีสามห้านะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าติดดับหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน สามสี่ด้วยครับ นี่ สามสี่สี่สาม ไปกลับไปกลับไปกลับนะครับไปกลับอย่าลืมอย่าลืม ไปกลับด้วยเพราะสูตรมันไปกลับนะครับ นี่ ถ้าสูตรไปกลับผมจะเขียนไปกลับแบบนี้ นี่เลยครับ สามสี่สี่สาม มันเป็นไปกลับเหมือนเหมือนงวดเมื่อกี้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็เป็นไปกลับนะครับ ตัวไหนอีกสามสี่สี่สาม สามสามดับ ดับคู่มากกว่านะถ้าผมให้น้ำหนักนะครับ และอ่า ขีดไว้ก่อน แต้มสีไว้ก่อนเอาที่มันตรงนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดคู่ดับ นะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดคู่ดับแล้วก็มีตัวไหนอีกห้าหนึ่งมีไหมไม่มีสามหนึ่ง ห้าหนึ่งมีนะลืม ห้าหนึ่งสามหนึ่งไม่ต้องกลับนะครับเพราะมันตรงกันตัวไหนอีก สองไม่มีห้าห้าหกหกไม่มีห้าหกห้าเจ็ดห้า ห้าแปดห้าเก้า สามศูนย์สามหนึ่ง เอาหนึ่งสามหนึ่งสามด้วยนี่ หนึ่งสามด้วยครับ เพราะเป็นคู่กลับนะ ศูนย์สามไม่มีนะครับ นี่เอาไปเทียบเอาไปเทียบ ดูนะมันจะเหลือน้อยตัวมากครับ อืม นี่ นี่ไงนะครับ นี่นะครับดับที่น่าจะเดินกว่าหลัก คู่ดับเนี่ยนะครับเห็นไหมห้าสามไปแล้วนะครับ ห้าสาม สามห้าเอาออก สามสามห้าห้านี่เห็นไหมครับ นี่ สามหนึ่งหนึ่งสามก็ไม่ติดดับ นะครับห้าหนึ่งก็ไม่ติดดับ นี่เห็นไหมสามหนึ่งหนึ่งสาม สามสี่สี่สาม แล้วก็ ห้าหนึ่งไม่ต้องหนึ่งห้าเออนี่เห็นไหมนะครับ อยู่นี่หมดเลย อยู่นี่หมดเลย นะครับ ห้าหนึ่ง สามสี่สี่สาม เห็นไหมครับ วงไปเลย นี่มันชนกับนอกรอบ ห้าหนึ่ง อันนี้เป็นตัวรองนะครับ ตัวเด่นจะเป็นวงกลมสีแดง นะครับ แล้วก็ชนสามหนึ่งด้วยไอ้หนึ่งสาม นี่ ตัวกันหนึ่งสามก็คือ สามหนึ่ง เออ นี่นะครับ หมดแล้วเนาะ ห้าสามผมไม่เอา แต่มันก็อยู่นี่ผมจะไม่ขีดทิ้งนะครับ ถ้าเลขดับที่ผมเชื่อนะครับ มีแค่เลขดับหลักเท่านั้นที่ไม่ตรงกับตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นอมตะนะครับ ก็เด่นสาม สี่ ห้านะครับ เออ แต่ดับเนี่ย ดับสามกับห้า เออ อ่า แล้วก็มาชุดนอกรอบมาเด่นสามกับห้าอีกนะครับ ผมก็ขอเลือกเด่นนะครับ ผมก็ขอไม่เข้าข้างดับนะครับ อาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยหรือว่ามากก็แล้วแต่นะครับ ย้ำว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะนะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ไปตามเนื้อสูตรที่มันคำนวณได้นะครับ โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับ keyword ไม่ใช่ keyword สิ อ่า มันอยู่ที่สูตรนี้นะครับ มันอยู่ที่สูตรนี้ <coughs> สาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญคลิปนี้อยู่ที่สูตร นี้นะครับ นี่ แต่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ไม่ติดนะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ไม่มีนะครับ แต่ถ้ามีก็ไม่แน่ นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็แล้วแต่วิจารณญาณชอบตัวไหนนะครับ สรุป ชุดนอกรอบเด่น ห้า กับ สาม นะครับ ถ้าเข้าสองสูตร ถ้าเข้าสองสูตรแล้วไม่มี ห้า กับ สาม เลขที่ออกคือ หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง มันจะอยู่ในแค่นี้นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและกัลยาณมิตรทั้งหลาย นะครับ โชคดีจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกันครับผม ขอบพระคุณและสวัสดีครับ